สวัสดีครับตอนนี้ชิน้อยก็ได้ มาตีกลองรีไซเคิลให้คณะกรรมการได้ดูแล้วนะครับ
กระถางเลย
<laughs> สวัสดีครับตอนนี้ชิน้อยก็ได้ มาตีกลองรีไซเคิลให้คณะกรรมการได้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการได้ออกมาจากเขตนะครับ เพื่อมาดู ดีมากจังหวะนี้แหละโอเค สร้างความบันเทิงให้คณะกรรมการนะครับ <laughs> ใจได้จะตี โอ้โห <laughs>
ทุกอย่าง
นี่นะครับ ตูนมือกลอง กลองภาษากุยครับ ตูนมือกลองภาษากุย นั่งแล้วครับตอนนี้ลูกศิษย์เขาจะมาเชียร์เขาแล้วครับ
นี่มีการรูโต
สัมผัสครับสัมผัส
อันนี้อะไรเบ้ ก็สามจะเบ้
บ่สมโพธิแต่มันไม่ตึงเนาะ เคาะเล็กน้อยเล็กน้อยโอ้โหครับ จักรีมารัก โอ้ครับ จักรีมารัก
ไอชีมันจะยาซียืด
ไปเอาสายยืดก่อนไปไปเอาสายยืดที่ห้องครัวก่อน
ไหนเอาเสยืดมา